It was at this moment that he knew. He fucked up.
The fight. Never letting go, gotta learn to grow.
เอาล่ะตอนนี้กำลังลงเครื่อง พร้อมแล้ว นี่คือเราสินะ อืมฝาแฝดแล้วเนี่ย สุดยอดไปเลย อืม ไป่ะเราเตรียมตัวกันดีกว่า เออ
Battle Royale. Survive and your team can redeploy.
ว่าแต่จะลงไหนดีอะ
Eliminate targets to bring them back faster.
อ๋อ เพื่อนชี้ไว้ข้างล่างใช่ไหม หรือเปล่า ไม่รู้ว่าชี้ไหมแต่เห็นวงเล็บไว้อะ โหลงเพียบเลย ไปเราลงเลย เพื่อนลงฝั่งนี้โอเค แหมลงตรงคอนโดซะด้วยโอ้โห น่าจะยิงกันมาน่าดูเลย อืม
Hostile U A V overhead.
ต้องหาปืนแล้วมีแค่ปืนพกน่าจะฆ่าใครไม่ตายแน่ๆไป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  เก็บ
Hostile U A V active.
ต้องลงไปข้างล่างหาของหาของ อ่า
Hostile dropping into the area.
จะเจออะไรไหมเนี่ย
Watch the skies.
อืม อืมไม่น่าจะมีอะไร ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน อ่าได้ปืนละ เอาเลยร้อยนัดมา สวย โอ้ยของดีเอ้ยโอ้โหอย่าอย่าอย่า
U A V in the sector.
A few moments later.
โอ้โหเมื่อกี้แม่ง
Supply boxes marked.
เข้าหลังยิงเลยอะ
Secure those locations.
อยู่ไหนนะอยู่ไหน เล่นเลย เดี๋ยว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 โอเคเพื่อนไปไป โอ้ มันต้องอยู่ในตึกนี้แหละคนนั้นมันยิงเรามันอยู่ไหน
Strike in the area.
อ่า โอ้โหโอ้โห
Your squad mate secured your tag.
ระเบิด เต็มเลย นี่มันศพ เรานี่
You owe them.
โอ้โห เป็นอย่างนี้เลย ได้ของคืนละ ยิงไม่รู้อยู่ไหนยิงก่อน ยิงก่อน
I need a small car rounds.
ไปละไปละ อะไรวะเนี่ยโยนทิ้งแล้วกัน มันคืออะไร ใครใครรู้คอมเมนต์นะ ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันคืออะไร ไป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  วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น อืม อยู่ไหนเนี่ย ไหนยิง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  สวย
You got gas moving in.
น่าจะน่าจะดาวน่าจะดาว ลง เฮ้ยเสร็จเสร็จ จะไปปิดฉากอยู่นี่แหละ มาเลย ออกมาซะ คานมาหาพี่เนี่ย มา ยิงหน่อยเอ้ยเก็บของสักหน่อยแล้วกัน เผื่อโดนตลบหลัง โอ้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  เอ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow.
โห เมื่อกี้เข้าเข้าหลัง อืม ไม่ได้กินหรอกนะเมื่อกี้
Hostile U A V overhead.
เสียเสร็จแล้ว เฮ้ย รถนี่ไงโซนบีบพอดีด้วย ไป สวยเลย ขึ้นรถเลยละกันนะโหทหารมาเต็มเลย ไปแล้วไปแล้ว อืม เพื่อนก็จะมุ่งหน้าไปก่อนฮะ แล้วเราก็ต้องขับรถไปข้างหน้าสินะ เอ้ยนั่นมันคนเนี่ย ต้องหลบต้องหลบ เออ เฮ้ย ขับไปได้แล้วต้องจอด โอ้ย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 ตาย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 อุ้ย
One eternity later.
โอ้ย
Battle Royale. Survive to redeploy fallen teammates.
เมื่อกี้ตายทั้งตี้ เลยอะ
Kill to bring them back faster.
โอเค เพื่อนจิ้มตรงนั้น ไป แล้วก็ลงเลย ยิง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 อืมกลางร่มนั่นแหละ ถึงไหมวะ ถึงไหมวะ ถึงที่เหอะ ถึงที่เหอะ โอเค สวย
Moving here.
เอ๊ะเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่แคมป์เราได้เลยนะเนี่ยรู้สึก ถ้าได้สไนด์นี่เราสวยมากเลย
Supply boxes located. Move to secure.
อืมได้ปืน เอ้ย ปืนก็โออยู่นะ
Our counter U A V is active.
อืมมีวอลด้วย กดรับได้ไหมโอ้ มันรับไม่ได้ อะไรอะแค่หลอดอะสามนาทีหรืออะไรเนี่ย
Friendly U A V on station.
ตังค์เรามีตั้งสองพัน ใส่ไม่ได้ เออ ไม่เป็นไรช่างมัน โอเค วิ่ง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  เอาละ เก็บของ ไม่มีปืนปืนด้วยไม่เอา ตอนนี้ก็พอแล้ว ตอนนี้อยากได้สไนอ่ะ มีสไนไหมอ่ะ อืม อยากได้มากเลยอะ
Hostile counter U A V overhead.
โอ้ยใคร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  ยิงเลยนะ อืม อืม ไม่ตายเหรอ
Enemy soldier incoming.
ดัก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  ต้องดักแล้ว ต้องดักแล้ว ตอนเนี้ย ได้โอเค สวย อยู่นี่ใช่ไหม มุมด้วย ยิงเลย สวยมาก สวยมาก เหมือนว่าจะมีอีกคนนะ อีกคนนึงไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้ย เพื่อน เพื่อนดาว เพื่อนดาว เพื่อนตาย
Your squad mate is redeploying.
โอ้ ย หลบหลบหลบ หลบหลบ
Well done.
ก่อแตกหมดเลยอะ ไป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  คูณสอง สวยเลยแล้วกัน เยี่ยม ตายอย่าง ทรมานไปซะ
Hostile U A V in this sector.
โอเค อืม โอ้โหตรงนี้นี่ไฟเยอะมากเลยอะ หน้าเข้าหลัง สวย นี่
You failed basic check fire!
สวยมากเลยเพื่อน โอ้ เอาไงดี มันมีเยอะ โอ้ปืนสวยมากขอเติมเกราะก่อน อืมเวส อืมอันนี้ดีมาก เอาปืนนี้เลยแล้วกัน สวยสวย
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
อืม
Gas is inbound.
โอ้โห อืม อะไร โซนแดงเหรอเมื่อกี้ มันคืออะไร ข้างบนนี้ เพื่อนโอ้โห ข้างหลัง โอ้ย รถ โอ้โห โอ้โห ล้ม อื้อหือเอาล้มคู่ ชิบหายแล้วเพื่อนมันมา อืมขาหลบขาหลบ มันจะไปเก็บงาน มันจะเก็บงาน โอ้โห
Your squad mate's back on station.
โอ้โหเพื่อน thank you มาก
Good work.
เพื่อนเพื่อน thank you thank you thank you
Your team made it to the safe zone.
โอ้โห
Recover your dog tag to restore your honor.
ระเบิดบ้า รอไปเลยยี่สิบวิ
Tomorrow.
อือหือ มาลงละ ลงละ
Hostile U A V active.
เฮ้ย จังหวะนี้ยังไงต่อดีฮะ โอ้ย ดีที่ว่าได้เกิดใหม่ ได้สองได้ยี่สิบวิอะไม่ใช่สองวินะ ยี่สิบวิ โอ้โห ยี่สิบวิก็นานอะ ถ้าตายก็ประมาณ นาทีเองแล้วมั้งอะ อืม อืมนางออกไม่ได้อะช่างมัน อ๋อ มันติดไอ้นี่ไง มันติดภารกิจไอ้ค้นหานี่ไง เหมือนว่าเพื่อนมันคนหนึ่งไปรับไป ก็ว่าทำไมมันไปได้ โอเค เอาปืนนี้เลย ไม่ดีกว่าเอาอันนี้นี่ อันนี้ดีสุดละ รู้สึก เก็บของ อ่า อืม อันนี้ก็ดี เปลี่ยนเลย สวย อืม ดาวกระจายเหรอ อืม เอามา เอาไปปาเล่นดีกว่า
Breach the enemy's network.
จะได้ปลาไหม
Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
จะได้ปลาไหมก่อน จะได้ปลา ไหม เฮ้ย สไนป์ ของดี นี่แหละ ที่เรากำลังตามหา ที่เล็งไว้ที่ที่เราเล็งไว้เลย ไป ไปโซนเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ตอนนี้มา cover เพื่อนก่อน มา cover ละ ช่างมัน
Intel extraction in progress.
ไปเลย
Keep the area secure.
ตอนนี้เลย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะได้โซนสนุกสนุกแล้วสิ เอาละ อืม พวกทหาร แล้วก็ยิงเลยแล้วกัน นี่นะ ได้สองตัวเลยฮะ อืม กดไม่ได้ละลืมไป มีอีกไหม
Hostile U A V overhead.
โอ้ไม่มี ลุยเลยนะ ขอลุยเลยละกัน รู้สึกว่าบวกกันมันเมามันเลยนี่ อืม
Contract failed.
โอ้ย โอ้ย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 
Objective lost.
โอ้ยโอ้ย
Get to the target now. Time's running out.
ยิงผมเหรอ อืม ยิงผมเหรอ ยิงผมเหรอ ตายซะ มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีแล้ว อืม ไม่มีอะไรน่าเอาละ
Be advised, enemy reinforcements are incoming.
ไปไปไป ไป มา เอานี่ โอเค ไม่ไม่ไม่สไนด์เท่านั้น
Extracting intel.
อืม
Secure the area until the download's complete.
กับแฮก คอม อ่านไม่ทันอะไรนะ โอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง โอ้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  อืมตายแล้วเหรอ นี่ ร้อย ยืนนิ่งๆกันก็โดน
Enemy reinforcements incoming. Expect contact.
โอ้โห มากันเยอะเนี่ย
Transfer complete. Locate and secure additional uplinks.
ระเบิดไป กิน
Enemies are slowing our transfer.
สวย
Get the area secure.
อืม
Your team is in the safe zone.
ยังไม่ทันได้ reload เลย
Enemies are interrupting our data transfer.
ไม่ทันได้ reload เลย
Take them out.
เดี๋ยวว่าภารกิจของเราก็จะเสร็จแล้ว แค่เราต้องกดยืนยันอะไรสักอย่าง รอให้มันอัพไฟล์ให้เสร็จ นี่ไงไฟล์จะเสร็จแล้ว หน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวโหเพื่อนดาวสองเรียบร้อยหลับแล้วหนึ่ง โหนี่ยิงเลยแล้ว กัน
Reinforcements inbound. Transfer complete.
สวยครับสวย
Find the remaining uplinks and extract their intel.
อ่า ยืนยันเรียบร้อยโห ตังโคตรเยอะอืมเก็บเก็บตังอย่างเยอะ เลย
Extract whatever intel you can.
อื ม
Time's running out.
Requesting recon flyover.
โอเคได้เครื่องบินแล้ว
Enemy dropping into the A O.
เฮ้ย reload กระสุนแป๊บ โอเค ไปไปไปออกออกออกลุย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  ไปแล้วเฮ้ยเทนเอซีโอ้ยนี่ยิงเพื่อนกูเหรอได้ ได้
Hostile U A V in this sector.
มึงเข้าไปข้างในใช่ไหม ไอคิดว่าจะรอดไอคิดว่าจะรอดมา ยิง
Good kill. Redeployment time reduced.
ฮะร้องไปเถอะ
No more uplinks online, but you got some good intel.
<laughs> ร้องไปเลย สวย นี่อะไรวะป่าไปแล้วกัน โอ้
Fire sale active.
ยช่วยเพื่อนไม่ได้โดน โดนเก็บงาน
Buy station prices have been reduced.
ไปแล้ว โอเครีบขึ้นกันดีกว่า โซนมันบีบแล้ว น่าจะบีบแล้วโซนอีกไม่นาน อืม โอ้โหเพื่อนกว่าจะเกิดตั้งสามสิบกว่าวิ โอ้โหว้าวไม่โดน
Hostile U A V
ไม่นะโอ้โหไม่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 โอ้ข้างหน้าก็มีโอ้โหโอ้โห ไม่นะ
twenty-five left. Keep up the good work. The enemy took that one, but we will be back to finish the job.
เอ อได้ที่ แปดแล้วเนี่ย